เรื่องเล่าสนุกๆกลับมาแล้ว หลังจากห่างหายไปหลายวัน ช่วงนี้งานประจำเยอะมาก แต่จะหาเวลามาเล่าเรื่องให้ฟังกัน และฟังเพื่อความบันเทิงนะครับผม เรื่องเล่า เรื่อง ให้เพื่อนช่วยทำ หลังจากที่ผมเรียนจบและทำงานได้ไม่นานนักผมก็แต่งงาน ผ่านชีวิตคู่มาได้10 กว่าปีแล้ว ปัจจุบันผมอายุ 37 ปีส่วนภรรยาของผมอายุ 32 ผมกับภรรยาอยากจะมีลูก แต่เราสองคนไม่สามารถมีลูกได้ เนื่องจากน้ำเชื้อของผมไม่แข็งแรง ผมก็ได้ไปปรึกษาหมอและหมอแนะนำให้ทำกิฟ การทำกิฟคือ เอาน้ำเชื้อของชายหญิงมาผสมกันข้างนอกแล้วฉีดเข้าไปในรังไข่ แต่ภรรยาผมไม่อยากทำ เธออยากได้ลูกแบบธรรมชาติ แล้วเราก็คุยเรื่องนี้กันมาตลอดเกือบๆจะ2 ปี ระหว่างนี้ผมก็ใช้ความสามารถของผมที่มี ทำทุกอย่างตามที่หมอแนะนำในแบบวิธีธรรมชาติ แต่เพราะด้วยที่น้ำเชื้อผมไม่แข็งแรง อย่างที่กล่าวไว้เมื่อข้างต้น จึงไม่ประสบความสำเร็จ ผมเลยคุยตรงๆกับภรรยาว่า เอาอย่างนี้ไหม เราหาคนที่ไว้ใจได้สักคน มาช่วยดีไหม ภรรยาผมบอกคงไม่ เพราะความอายและไม่กล้า ผมก็บอกไปว่า ถ้าไม่หาใครมาช่วยคงยากที่จะมีลูกนะ พยายามมาตั้ง2 ปีแล้ว ผมบอกผมขอเหอะ หาคนมาช่วย ภรรยาผมก็เลยยอม เราสองคนก็คิดกันว่าจะให้ใครมาช่วยดี ผมเลยนึกถึงเพื่อนผมที่สนิทที่สุด เป็นเพื่อนสมัยเรียนชื่อ บอล ผมได้ขอร้องให้บอลมาช่วย ตอนแรกนั้นผมรู้สึกหวั่นๆและรับไม่ได้ ที่จะให้คนอื่นมาทำลูกกับภรรยาผมโดยวิธีธรรมชาติ แต่ด้วยความที่ผมอยากจะมีลูกมาก และตัวผมเองก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ความรู้สึกที่รับไม่ได้นั้นมันค่อยๆจางหายไป ผมได้นัดเจอกับเพื่อนคนนี้ที่บ้านของผม ในการเจอกันครั้งแรกผมยังไม่ได้บอกเพื่อนว่าจะให้มาทำอะไร เป็นการนัดกินข้าวและกินเหล้าพูดคุยเรื่องทั่วๆไป อีกอย่าง จะได้เป็นการให้ภรรยาผม ดูตัวก่อนตัดสินใจด้วยว่า โอเคไหม กับรูปร่างหน้าตาของเพื่อนคนนี้เพราะไม่เคยเห็นกันมาก่อน จากการสังเกตในการนัดเจอกันครั้งแรก ภรรยาของผมดูท่าจะพอใจเพื่อนผมไม่น้อย แม้หน้าตาจะไม่หล่อออกจะธรรมดาธรรมดาด้วยซ้ำ คงเป็นเพราะมันเป็นคนอัธยาศัยดีคุยสนุก ส่วนเพื่อนผมนั้นได้แต่ชมไม่ขาดปาก ว่าผมช่างโชคดีที่ได้เมียสวย หลังจากที่นัดเจอกันครั้งแรกผ่านไป ผมทิ้งช่วงระยะเวลาเกือบๆจะ2 เดือนจึงนัดเจอเพื่อนคนนี้อีก ฟังจากน้ำเสียงเพื่อนผมมันดูท่าจะดีใจมากที่จะได้มาหาผมที่บ้าน เพื่อนผมมาหาที่บ้านหลายครั้งมาก จนมันเริ่มสนิทกับภรรยาของผมระดับหนึ่ง ครึ่งปีผ่านไป ผมได้บอกความต้องการของผมให้เพื่อนได้ฟังว่า ตัวผมนั้นต้องการจะมีลูก แต่ผมมีปัญหาสุขภาพของน้ำเชื้อที่ไม่แข็งแรงไม่สามารถมีลูกได้ อยากให้เพื่อนมาช่วยทำลูก เจ้าบอลมันก็ยินดีที่จะบริจาคน้ำเชื้อให้ ทีแรกเพื่อนมันเข้าใจแบบว่า จะเอาน้ำเชื้อของมันมาผสมกับไข่ของภรรยาผมในหลอดแก้ว แล้วฉีดกลับเข้าไปในรังไข่ ผมบอกไม่ใช่ทำแบบนั้น ให้ทำลูกแบบวิธีธรรมชาติ ได้ฟังอย่างนี้เพื่อนผมมันถึงกับอึ้งแบบประหลาดใจ ถามขึ้นมาทันทีว่า ผมเมาหรือเปล่า ผมก็พูดด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่จริงจังตอบกลับไป พร้อมบอกด้วยว่า ผมได้ปรึกษาพูดคุยกับภรรยามาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะนัดเจอกันครั้งแรกแล้ว วันนั้นเพื่อนผมมันกลับบ้านไปด้วยอารมณ์ไหนไม่อาจจะทราบได้ หลังจากเพื่อนผมได้รับรู้ถึงวัตถุประสงค์ของเหตุการณ์ ในการที่มาบ้านของผมครั้งหลังๆ เมื่อเพื่อนมาถึงบ้านผมแล้ว ผมจะออกจากบ้านปล่อยให้ภรรยาผมอยู่กับเพื่อน2 คนที่บ้าน เดินห้างสัก 2-3 ชั่วโมงก็กลับเข้ามาบ้าน ทำอยู่อย่างนี้3 เดือนที่ให้เพื่อนมาช่วย ก็ยังไม่มีวี่แววว่าภรรยาผมจะท้องสักที ผมเลยเปลี่ยนวิธีการ จากที่ให้เพื่อนมาเดือนละครั้งเป็นเดือนละ2 ครั้ง พอเข้าเดือนที่5ก็เห็นผล เมนภรรยาผมไม่มา จนชัดเจนเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าภรรยาผมท้อง ผมกับภรรยาดีใจมากที่จะได้ลูกคนแรก ไม่รู้ว่าเพื่อนผมมันทำวิธีแบบธรรมชาติไปทั้งหมดกี่ครั้งตั้งแต่เริ่มทำมา และหลังจากนั้นเกือบ10 เดือน ภรรยาผมคลอดออกมาเป็นลูกผู้หญิง หน้าตาน่ารักมาก งานนี้ต้องขอบคุณเพื่อนบอลที่ช่วยให้เราสมหวัง 3 ปีผ่านไปผมก็อยากมีลูกอีก และอยากได้ลูกเป็นผู้ชายบ้าง ทีนี้ผมก็ตามเพื่อนให้มาช่วยอีก แต่บอลบอกหลังจากที่ทำลูกให้ผมแล้ว ก็ไปแต่งงานและมีลูกอีกตั้ง2 คน เพื่อนเลยไปทำหมัน ผมรู้สึกตกใจหน่อยๆที่ได้รู้เรื่องนี้ ด้วยความที่อยากมีลูกผมก็กลับมาเครียดอีก ผมไม่รู้จะให้ใครมาช่วย ผมก็เลยปรึกษากับบอลว่าจะเอาไงดี เจ้าบอลมันบอกผมว่า มันมีเพื่อนที่สนิทอยู่ 2-3 คนที่ไว้ใจได้ ผมลังเลอยู่นานเพราะเพื่อนของบอลไม่ใช่เพื่อนผม แต่ก็ตัดสินใจให้บอลช่วยผมอีกครั้ง บอลเลยพาเพื่อนของมันมาให้ผมรู้จัก แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง การจะทำความรู้จักทำความสนิทค่อนข้างลำบาก และแต่ละคนก็ไม่ใช่คนหน้าตาดีเท่าไหร่นัก ผมก็เลยไม่รู้จะทำไง หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็นัดบอลและเพื่อนของบอลมาที่บ้านผม เพื่อนของบอลมากันอีก2 คนรวมบอลด้วยเป็น3โดยที่เพื่อนของบอลก็ยังไม่รู้เรื่องราวจริงๆของสถานการณ์ทั้งหมด ลำบากใจมากตอนนั้นไม่สนิทกับเพื่อนบอลเลยจริงๆ หลังจากที่เพื่อนๆของเพื่อนกลับไป ผมก็เลยถามภรรยาว่า โอเคไหม กับเพื่อนของบอล ภรรยาผมบอกก็พอได้อยู่ แต่ผมไม่รู้จะเริ่มยังไงเพราะความไม่สนิท ผมเลยบอกกับบอลว่า แล้วแต่บอลเลยนะจะจัดการแบบไหน ยังไงไงก็ช่วยหน่อย บอลถามผมว่าผมพร้อมไหม ผมตอบกลับไป ก็พร้อมระดับหนึ่งแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจ ที่ยังไม่มั่นใจนี่คือ ยังไม่มั่นใจตัวเองว่าจะรับได้ไหมที่จะให้คนอื่นที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย มาทำเรื่องแบบเดียวกับที่เพื่อนสนิทผมทำ ผมถามบอลอีกว่าจะเริ่มทำยังไงแบบไหน บอลก็บอกยังไม่รู้ คงต้องขอกลับไปคิดหาวิธีดูก่อน ผมบอกตามใจบอลเลยละกันขอให้สำเร็จ และผมจะได้ลูกคนที่สองหรือไม่ ติดตามตอนต่อไปครับผม สวัสดี